แต่งถ้าปีนี้
ว่าแล้ว
อะไรเงี้ยหลายคนลุ้นกันสิบปีละ
<laughs> เอ่อ อา นั่น ๆ ๆ ยัง ตอนนี้ยังค่ะ ยังไม่มีคุยเลย
อ่าไม่ได้คุยกันเลย
ใช่ ยังค่ะ ยังค่ะ
อ่ามันมันมันติดเรื่องอะไรอะคะพี่จิ๋ว
ให้เราตอบเหรอ <chuckles> จริง
อ่า
ๆ ก็
เอาแต่ว่าเรารอ
บ้า จริง ๆ มันไม่เกี่ยวกับแบบว่านานไม่นาน จิ๋วว่ามันจังหวะความพร้อมมากกว่า อะไรงี้
อ่า
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบว่า เฮ้ย เราควรแล้ว โดยแบบอายุหรือโดยอะไร อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ยัง ยังได้อยู่ ให้แบบเขาถึงเวลา อะไรอย่างงี้ดีกว่า
แล้วว่าสิบปีมันลงตัวหรือยังคะ
ค่ะ โอเคค่ะ ลงตัวค่ะ
เราหรือเขาที่ยังไม่พร้อมคะ
ก็จิ๋วว่าน่าจะทั้งคู่แหละ ยัง ยังไม่ได้คุยเป็นจริงเป็นจัง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้ ถ้าโดยส่วนตัวนะ จิ๋วไม่ได้คิดว่าแบบว่า เฮ้ย มันจะต้องแต่งแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ยังราบรื่นอยู่
แอบ แอบหวังไหมผู้หญิงเขามาคุกขอคุกเข่าขอแต่งงานอะไรเงี้ย
อ่
<laughs>
พี่จิ๋วว่าพี่เอียงจะมี
า
feel แบบนั้นไหมแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
เขาเคยแค่แบบกระซิบบอก บอกว่าถ้าให้เขาขอแบบว่าจริงจังแบบเหมือนเป็นซีน อะไรอย่างเงี้ย เขาทำไม่เป็น อะไรอย่างเงี้ย แค่บอกว่า
อ่า
เฮ้ย ถ้าเกิดขึ้นคงแบบขอกัน สอง คนนะ อะไรอย่างงี้
อย่างใจเราแบบคิดวาดฝันไหมแอบหวังสักครั้งหนึ่งโมเมนต์
ยัง จิ๋วว่าช่วงนี้โดยสถานการณ์อะ จิ๋วว่าเขาก็คงอยากจะแบบให้ใน พาร์ต งานเขาแบบ เออ ไม่ต้องกังวลก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของงานเป็นหลัก
ใช่ ๆ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาแบบทำเกี่ยวกับมวย ก็คล้าย ๆ ของเรา มันคืองานที่แบบว่าต้องดูสถานการณ์จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่จิ๋วพูดมันดูแบบติดที่เขาอย่างเดียวเลยนะคะ
แล้วตอนนี้ขอบคน
อุ๊ย ตาย <laughs> ก็ไม่ได้กดดัน อะไรอย่างงี้ค่ะ ก็จริง ๆ กับพี่เอี๊ยงเองเขาก็ไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเขาต้อง เอ่อ ต้องทำแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะจริง ๆ จิ๋วก็ไม่ได้แบบ เอ่อ เรียกว่า เอ่อ เมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงคนคนถามเยอะมันกดดันไหมอะ
ไม่ได้
ก็มี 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 มี มีความรู้สึกว่าแบบ คือเรารู้สึกว่า เอ่อ ในมุมเราอะความสุขมันก็มีหลายก้อนหลายแบบ อะไรเงี้ย บางคนได้แต่งงานได้มีความสุขในรูปแบบที่เขาโอเค เราก็ happy ในมุมที่แบบว่าเป็นแฟนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงกลัวไหมอะถามจริงว่าพออายุอานามเริ่มมากขึ้นเรื่องของลูกของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าลูก คิดว่าไม่มีค่ะ ก็อันเนี้ยเป็นอันหนึ่งที่แบบ อ่า คิดตรงกัน คิดว่าไม่น่าจะมี ก็คือแค่แบบว่า happy enjoy กับทุกวัน อะไรอย่างงี้
เพราะเพราะเพราะอะไรอะคะถึงแบบตัดตัดตัดเรื่องลูกไปเลย
ถ้า ถ้าตัวเองจิ๋วว่า ถ้า ถ้าในมุมตัวเองเราคิดว่า อืม เรียกว่าเราดูแลตัวเองบางอย่างเราไม่ขับรถหรือว่าอะไร เรารู้สึกว่าระยะยาวเราอาจจะทำได้ไม่เต็มที่ คิดเองนะ ก็เลยรู้สึกว่า เอ่อ มันมีหลายอย่างสำหรับแบบ พาร์ต อีกคนหนึ่ง เรารู้สึกว่าถ้ามีก็ต้องแบบรับผิดชอบจริงจังเลย เลยคิดว่าเราน่าจะเหมาะกับแบบไม่มีมากกว่า
ก็เลยเป็นตัวที่ไม่กำหนดไม่แบบไม่ต้องมากะเกณฑ์
ใช่มันอาจจะโดย โดยพอเราไม่ได้ fix ว่าเราต้องมีลูก โดยอายุเราต้อง เราก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่าแบบ เฮ้ย ต้องแต่งงาน อะไรเงี้ยค่ะ
ผู้ใหญ่สองฝ่ายเร่งไหมคะ
หรือบางคู่
ผู้ใหญ่สองฝ่ายเขาถามไหมอะ
<laughs> ผู้ใหญ่จริง ๆ ก็
ถามอยู่
จิ๋วก็ไม่เคย กับ กับพ่อพี่เอียงเจอค่ะ แต่ว่าท่านก็ไม่ได้แบบว่า อา เมื่อไร หรือว่าจะถามว่าแบบ เฮ้ย มีหลานไหม เขาก็ไม่เคยถาม อะไรเงี้ย อย่างบ้านจิ๋วเองก็จะไม่มีฟีลว่าแบบว่า เออ พี่เอียงขอหรือยัง อะไรเงี้ย เขาก็ไม่มีอะค่ะ
อย่างบางคู่เวลาคบกันนานๆคือเขาเลือกที่จะไม่ต้องแต่งเลยก็ได้อยู่กันก็ได้เดี๋ยวนี้ยุคนี้
ก็ไม่รู้นะของเราก็ไม่แน่ เพราะว่า อ่า อ่า จิ๋วก็ไม่ได้แบบว่าค่อนข้าง fix ว่าต้องแต่งงาน แต่บางทีเราก็รู้ว่างานแต่งงานก็เป็นเรื่องของครอบครัวของผู้ใหญ่ที่เหมือนกับบางสิ่งบางอย่าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเรามีความคิดว่ามีลูกแล้วมันจะทำให้การใช้ชีวิตเราลำบากมากขึ้นไหม
จิ๋วก็ไม่ได้โทษลูกนะ จริง ๆ แล้วอะ แค่ว่าใน ในไลฟ์สไตล์ หรือว่าในชีวิตเรามองว่าแบบอาจจะไม่ได้วางแผนว่ามีลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดพี่จิ๋วไม่ได้แต่งจริงๆอ่ะแล้วก็ได้อยู่กันจริงๆแบบนั้นอ่ะครอบครัวเขาโอเคใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจิ๋วไป recheck <laughs> จิ๋วคิดว่าน่า น่าจะ จิ๋วว่าครอบครัวน่าจะเชื่อมั่นใน ใน ในความรู้สึกเรา อะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าไม่ ไม่น่าจะมีปัญหาอะค่ะ
อย่างเรื่องมีลูกเองพี่เอียงเขาโอเคใช่ไหมพี่จิ๋ว
โอเคค่ะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าแบบในมุมเขาก็ที่บ้านแบบลูกผู้ชายคนเดียว อะไรเงี้ย แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะโอเค เพราะว่าพี่สาวเขามีลูกอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ได้บอกผู้ใหญ่ไหมคะว่าจะไม่มีลูก
<chuckles> ดิฉันก็รู้สึกผิดว่ามาบอกตรงนี้ <laughs> ก็จริง
อ๋อยังไม่เคยบอกเขาเลย
ๆ เพราะว่าอาจจะเป็นการคุยกันเอง อะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้สึกว่าแบบ
อ่ากันสองคน
เฮ้ย เราน่าจะมุมมองคิดตรงกันประมาณนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าถึงยังไม่แต่งก็ happy ดี
ใช่ค่ะ ไม่ ไม่แต่งก็ happy ดีค่ะ
อ่ะอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้คุณยังพูดพูดถึงเรื่องลดค่าตัว
ไอ้บอกว่าตรงนี้ต้อง
ค่ะ
อ่า
แบบต้องต้องต้องปรับเปลี่ยนละ
ใช่ จริง ๆ ก็เป็น เราก็เรียกกันเองว่าเป็นราคาโควิด เพราะว่าเหมือนกับเราช่วยลูกค้าด้วย แล้วก็บริษัทเองด้วย แล้วก็คือจริง ๆ อย่างวันเนี้ยกว่าจะได้เจอพี่ ๆ หรือเจอทุกคนก็ยากมากอะค่ะ ในการที่จะทำงานได้เจอนักดนตรี ได้เจอผู้คนที่เยอะขึ้น ทุกอย่างมันเหมือนแบบบางทีก็กำลังขยับไปข้างหน้า แล้วก็ต้องกลับมาเป็น private party อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าต้องแบบตามยุค
ปรับแบบว่าทุก ทุกเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลง
อย่างระดับนิวจิ๋วเวลาลดค่าตัวแล้วคอนเสิร์ตก็ไม่แบบมีน้อยอะไรแบบเนี้ยกระทบไหมคะ
เราก็ต้องมีแรงแบบว่ากดดันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าจิ๋วว่าเหมือนทุกคนน่ะต้อง ต้องใช้ในส่วนของเงินเก็บของเรา เพราะว่ามันก็ต้องมีรายจ่ายที่แบบว่า fix อยู่ แล้วอย่างจิ๋วเองก็ไม่ได้ทำแบบธุรกิจอะไรที่เป็นแบบเสริมด้วย มันก็จะแบบค่อนข้างแบบต้อง manage การเงินให้ดี
เรียกว่าจะต้องกินบุญเก่า
ก็ต้องเป็นอย่างงั้นค่ะ ก็คือเหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นงานใน พาร์ต แบบ Social หรือว่าอะไรอย่างอื่นที่มันมาเสริมให้เราแบบว่ายังแบบโผล่มาอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าติดต่อมารับแล้วค่ะ
มาค่ะ
อ่ะเชิญชวนหน่อยค่ะเชิญชวนลูกค้าทั้งหลาย
<chuckles> ค่ะลูกค้าค่ะ มาค่ะ สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้ค่ะ <chuckles> เรามาช่วยกันทำงานค่ะ
<laughs> โอเคค่ะพี่
โอเคค่
ค่
จิ๋ว
ะ
ะ
อ่ะปาใช่ไหม
โอเค
อีเซนอีเซนอีเซน